GED เป็นทางลัดที่เราไม่ต้องใช้เวลา 3 ปีในการเรียนม.ปลายค่ะ ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเราชอบอะไรอยากเรียนอะไรก็พุ่งไปที่ GED ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ Juny ค่ะ ตอนนี้อายุ17 มาจากโรงเรียนสตรีวิทยา 2 ค่ะ ตอนนี้สอบติด INDA ที่จุฬาค่ะ ก็หนูอยากเข้า INDA ตั้งแต่หนูอายุ15 เลยค่ะก็มาเรียนที่ The Planner ที่แรกเลยค่ะ แล้วก็ติด INDA ตอนอายุ16 ค่ะ ดีใจมากค่ะ วิ่งกรี๊ดรอบบ้านไปกอดทุกคนเลยค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจมากๆที่ในที่สุดเราก็ทำตามที่เราหวังได้สักทีค่ะ อยากเข้า INDA แล้ว แล้วมันก็เป็นทางลัดที่เร็วค่ะ ก็เลยพุ่งไปที่ GED ก่อนเลยค่ะ ก็คือให้มันได้วุฒิจบม.ปลาย แล้วก็ค่อยๆไล่เก็บคะแนน IELTS กับ SAT ค่ะหนูเลื่อนเป็น INDA รอบ 2 ค่ะ ใช้เป็นคะแนน IELTS SAT Math CU-TEP ค่ะ RLA ได้ 147 ค่ะ Social Study ได้ 153 Science ได้ 157 แล้วก็ Math ได้ 161 ค่ะ SAT Math ได้ 690 ค่ะ สอบ GED ผ่านตั้งแต่รอบแรกเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญในการเตรียมตัวไปสอบก็คือการทำแบบฝึกหัดทำโจทย์เยอะๆค่ะ ได้มาสอบ mock test ที่ The Planner ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆเลยที่ทำให้เรารู้ว่าแต่ละ part มี part ไหนบ้างที่เราทำไม่ค่อยได้ ก็สำหรับ INDA นะคะ อีก part หนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือ Portfolio ค่ะเต้ มีโปรเจกต์หนึ่งที่หนูรู้สึกว่า confident แล้วก็ชอบที่สุดค่ะ อันนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์ ENFP Public Space ค่ะ ก็จริงๆ หลักๆ งานนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของ MBTI ค่ะ ก็ออกแบบเป็น Public Space ที่เข้ากับตัวหนูเองค่ะ เพราะว่าส่วนตัวหนูเป็น ENFP นะคะ ก็เลยอยากสร้าง Space ที่ทำให้เรา comfortable มากที่สุดค่ะ ก็สำหรับใน building นี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 โซนค่ะ มีเป็นห้อง introvert ก็คือเป็นห้อง private อยู่คนเดียว แล้วก็เป็นโซนพวก workshop ที่เราสามารถไป enjoy กับเพื่อนๆได้ค่ะINDA จุฬาหลักๆ ก็คือจะเน้นเป็นเรียนดีไซน์ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราไม่ได้เรียนแค่ดีไซน์ใน part ของ architecture แต่เราแบบว่า expand boundary design ค่ะทำให้เราคิดนอกกรอบหาไอเดียในการทำงานเพิ่มเติมได้ดีขึ้น เลือกเรียน The Planner เพราะว่าเห็นรีวิวจากรุ่นพี่มาเยอะค่ะว่าสถาบันนี้เนี่ยดังเรื่อง GED แล้วก็ SAT ค่ะ คือถ้าสมมติว่าเราสอบวิชาไหนไม่ผ่านเนี่ยเราสามารถกลับมาเรียนซ้ำได้ แล้วก็กลับไปสอบแล้วก็ทำให้คะแนนมันผ่านค่ะ รู้สึกว่าในคลาสคือบรรยากาศดีมากเลย สะดวกมากๆ ไม่ว่าจะเรื่องของการเดินทางหรือว่าอาหารเวลาพักกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็น่ารักดีค่ะ สนิทกับคนเยอะมาก แล้วที่สำคัญคือครูเขาให้ trick เราเยอะมากๆค่ะ พี่แอดมินน่ารักมากๆค่ะ ตอบไวมาก พี่แอดมินก็จะช่วยทั้งเรื่องแบบว่าการสมัครสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ The Planner มีดูแลให้ครบเลยค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ มาเรียนที่ The Planner กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย